มาครับผมเราจะไปเกียนคนครับ
มา วันนี้อยู่กับใครครับเนี่ย อันนี้อยู่กับช่องไหนบ้างครับเนี่ย
Jakkaphat ครับ
อีกช่องหนึ่งแล้วครับเนี่ย
ไม่รู้แต่ผมโสดมากบอกเลย
นั่น
โอเคพี่รู้สึกว่าพี่จะได้ของแดงว่ะ
ไม่เชื่อ
พี่ได้กลิ่นว่ะ
ได้กลิ่นของแดงเอาวะ
กลิ่นตัวพี่ไหนไม่ได้อาบน้ำ
โอ้โหเหม็นตึ๊บ
พามพาม
แพมแพม
พี่ว่าพี่น่าจะได้ออกก่อนว่ะ พี่ได้ของแดงอ่ะ พี่ได้กลิ่นแล้วเนี่ย กลิ่นความเจริญรุ่งเรืองมาแล้ว เตะจมูกแล้วเนี่ย
เก็บเก็บแมลงไว้ปล่อยเช็คก็ได้นะ ตึ๊ด
เฮ้ยชุบแล้ว ชุบแล้ว
ห้องนี้ห้องนี้ปะ พี่ห้องนี้ ห้องนี้ห้องนี้ มาเร็วมาเร็วมาดัก
น้องจักรมีศพนะ
ห้องนี้พี่ดักแมลงแมลงแมลงมาอย่าเพิ่งวางแมลงกันก่อน วางแมลงแมลงพี่เอาแมลงมาวางช่วยกันวางพี่อย่าเพิ่งคนคนศพ
ดักอยู่ข้างบนมัน
แมลงช่วยกันก่อนเร็ว เฮ้ยเลเซอร์
อย่าโผล่หัวเข้าไปมาดักโลอยู่ฝั่งนี้
พี่เอาแมลง เอาแมลงมาช่วยกันก่อน
หัวซ้ายฝั่งซ้าย
ห้องไหนห้องไหน
นี่ห้องนี้หน้าหน้าเราเนี่ย สามตัวเลย มาวาง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
วางแมลงช่วยหน่อย มีแมลงวางแมลงเลยนะ วางไข่ไว้ เราจะไม่ออกตอนนี้เราอาจจะไม่ออก เว้ย
เฮ้ยไม่ออกไม่ออกจริงเหรอ พี่สองล้านแล้วอ่ะ
อ๋อได้ได้ได้ออกก็ได้ สองล้านเลยเหรอวะพี่ ไม่มีเซฟ
อยู่นั่นนะพี่ไปสับลิฟต์ก่อน ขออนุญาตขออนุญาตทิ้งคลิป
โอ้โหทิ้งคลิปเฉย
น่าจะไม่ทันว่ะ น่าจะไม่น่าจะกดไม่ทันสามนาทีอ่ะ
ก่อนจะทรมานตัวกูแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
วิ่งทางออกก็ได้พี่ เฮ้ยเล่นแล้ว
โอ้ยพี่กูโดน
ล่วง ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
พี่ไปแล้ว
ล่วงหนึ่งแล้ว หลังหลังหลังระวังหลัง หลังหลัง
หลังอะไรมันอยู่ข้างหน้าเธอเนี่ย
ล่วงสอง ล่วงสอง
ลุงสองเฮียอะไรกูบอกว่ามันมี ตัวนึง
ลงสองแล้วยิงลงสองแล้วพี่มาช่วยหน่อย
พี่มาแล้ว พี่ออกมาแล้ว
ยิบหายแล้วพี่
เหลือสองนาทีน้องจักร
โอ้กระสุนหมดพี่ โอ้ยพี่ตัวเดียว
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ตัวเดียว ผมยิงไปสองแล้ว